สวัสดีทักทายมื้อนี้มาพ้อกับช่องป้าแอ้ววิถีเกษตรกรแบบพอเพียงเนาะมาเบิ่งวิธีการ หัดฝึกหัด ฝึกเฮ็ด
กำลังลองวิชา
ทดสอบวิชาเฮ็ดเห็ดฟางเนาะ เพื่อนๆว่าติดตามเบิ่งนี่กำลังย่ำก้อนอยู่เนาะกำลังย่ำก้อน ว่าสิสำเร็จว่าสำเร็จเป็นอีกเรื่องหนึ่ง กำลังย่ำก้อนอยู่เนาะอันนี้คุณแสงเหนือแสงใต้เพิ่นก็กำลัง
ทุกอย่างคือการลงมือทำให้กำลังใจหน่อยนะคะ
เออเพิ่น เออฝาก
โปรดติดตามช่องป้าแอ้วหน่อยนะคะ
เออทองคำวิถีเกษตร
เออ
วิถีเกษตรกรแบบพอเพียง
ป้าแอ้วทองคำ
อืมอ่าทดสอบทดสอบ
ติดตามหน่อยนะคะ
อ่า นี่ก็คือการย่ำ ก้อนเห็ดพี่น้องมาเบิ่ง
ย่ำย่ำขี้มันนะเพคะ
<laughs> ย่ำขี้มันนะเห็ด
ย่ำกากมันสำปะหลังค่ะย่ำกากมันสำปะหลังแล้วก็อัดลงไปในแท่งนะคะแท่งนี้คือแม่พิมพ์ที่
กากมันสำปะหลังอืม อืม อืม
ป้าแอ้วทำเองนะป้าแอ้วทองคำทำเองกับครีเอเตอร์เสียงเหนือเด้อค่ะเด้อ
อืม
ทำหามลุ่งหามคำได้แค่นี้แหละค่ะ
ได้แค่นี้ทดสอบทดสอบให้กำลังใจด้วยค่ะ
ให้กำลังใจหน่อยนะคะ
ทดสอบทดสอบ
ให้กำลังใจให้
โอ้ย
<laughs> ให้กำลังใจเกษตร เกษตรวิถีพอเพียงเกษตรบ้านๆหน่อยนะคะ
กำลังทำก้อนเห็ดฟางเตรียมเพาะเห็ดฟาง ใครสนใจติดตามเบิ่งได้เด้อพี่น้องเดี๋ยวเสียความคืบหน้ามาให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะการเพาะเห็ดฟาง ลองดักใส่ก่อน
ส่งดักใส่กล่อง มีวิธีการย่ำไปฟังไม่ให้เหนื่อยด้วยนะคะ
อ่าขี่มันอยู่ใส่ขี่มันเบื่อละตีเพื่อนได้ที่ขี่มันเนาะ
อุจจาระมัน
ใส่บอกที่สี่แหละเพื่อนเพื่อนใส่บอกใส่บอกบอกกับเฮ็ดกันเองเนาะ เฮ็ดแบบบ้านบ้าน เฮ็ดแบบกันเอง
ส่วนผู้ช่วยฉันมาเสิร์ฟของ
คือมีหมดว่ะเฮ้ยมันสิบ่ขึ้นของเฮาติ หมด
หมด มีอันนี้บอตาหัว ปูนขาวเฮาปูนขาวหวานก็หายวะ ปูนขาวหวานมันก็ออกวะ
อ่ะกระสั่นกัน
ฮะ
มันมีหมด
มันมีหมด
หมด บ่ขึ้นเชื่อเฮ็ดเฮาบ่
จะบ่ขึ้นเสื้อเฮ็ดสิคนว่า
อืม
ไม่เอา
มาห้วยจังหน่อยก็ได้ให้มันหนี
ปูนขาวเขาเอาไหมาอยู่
แต่ว่าบ่ได้บ่ได้ซื้อมาเพิ่มเด้ว่าเขาให้มาแล้วก็เลยบ่ได้ซื้อมาเพิ่ม
ปูนขาวเขาไหมาอยู่
กะ กากมันเพื่อนๆกากดินกากมันดินเนาะถังหนึ่งนี่ก็ได้ก้อนหนึ่งพี่น้องมาเบิ่งกัน
ยังไม่เต็มถังนะคะน่ะ
ยังไม่เต็มเหรอ เอามาใส่อีก
ยังไม่เต็มถังต้องเอาให้พอดี
ถังหนึ่งคือก้อนหนึ่งเพื่อนๆเนาะกำลังทดสอบเนาะว่าสิเป็นจังไดเนาะเพิ่งหัดเฮ็ดเป็นครั้งแรกบ่มีผู้ใดเคยเฮ็ดเลยสองคนนี้เนาะไปเบิ่งเพิ่นมาเมื่อวานนี้เนาะ
ไปทำเพิ่นมา
เออก็เลยที่มาทดสอบว่า
โอ้ย
สิเป็นจังได
ไปดูไปดูงานมาค่ะเมื่อวานกำลังลองวิชาค่ะ
อืม ลองวิชา
ให้กำลังใจด้วยนะคะ
<laughs> ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเอ้ย
สองแม่ป่าล่าฝันค่ะ
<laughs>
เอาลงมาไว้ก็ได้
อ่า ที่มันใส่จังสี่แล้วก็เอาน้ำมาใส่ น้ำอยู่ใส่น้ำ น้ำมาเพื่อนน้ำน้ำ เดี๋ยวจะก้อนละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ที่ได้แค่แปดก้อนวะเพื่อน
ฮะ
ได้แค่แปดมั้งแปลงนี้
เขาให้แปลงละสิบก้อนได้แปด
เออ
เอาลองใหม่
ว่าเอาเห็ดบออันนั้นเนาะ
ช่างมันมันห่างโพด
ไปติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ป้าแอ้วเนี่ยเด้อเนาะกำลังทดสอบเดี๋ยวก็สิอัปเดตให้ เพื่อนๆได้เบิ่งกัน
จะมู
เรื่อยๆ
จะมูหรือจะเดี๋ยวได้ดูผลงาน
บอกกะเฮ็ดแบบสมมุติ
กินตัวเฮ้ยนี่
เดี๋ยว บอกกะเฮ็ดแบบสมมุติสมมุติอ่าย่ำ
เกี่ยวก็มาอันเดียว
ย่ำย่ำย่ำ
เกี่ยวก็มาอันเดียว
หนึ่งสองสาม
แก้วขาวไปใส่แก้วหู
อันนี้ลมอยู่กับขวดน้ำส้มนะ ที่ย่ำก้อนเห็ดฟางเนาะเพื่อนๆเนาะมาเบิ่งกัน
ซื้อปุ๋ยมานำเนี่ย ของมันบอกมีปุ๋ยมันบ่งาม
ทดสอบทดสอบ
เสือเต็มเก็บบ่เก็บไปขาย
ติดตามเบิ่งกันได้เด้อเพื่อนๆเด้อว่าสิเป็นไปยังไงเนาะก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะติดตาม รับชมกันได้ เดี๋ยวสิเอามาให้เพื่อนๆเบิ่งเป็นระยะระยะคือใส่กรอก <laughs> กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้เพื่อนๆ
อุ้ยไปเอามาใส่ต้น
กับช่องป้าแอ้ว <laughs> วิธีเกษตรกรแบบพอเพียงเนาะเบิ่งกันซ้ำนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวกะตอนต่อไปเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวมาให้เบิ่งอีกสวัสดีติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้า